แม่ คันนี้นี่เห็นแล้วถึงกับ หนวดกระดิกคิ้วกระตุกกันเลยทีเดียว ดากอนอายมังกรทองตัวนี้ เอาปรับสภาพจัดทรงมาชนิดที่เรียกว่า ถ้าได้ไปก็ไม่ต้องไปทำอะไรแล้วขับเลยขับได้เลยอ่ะ คือจะมองว่ามันทำสีลูกกวาดเป็นรถซิ่งไหม ก็ไปดูกันหน้างานนะครับแต่ถ้ารถอายุอานามขนาดนี้เก็บงานมาให้ขนาดนี้นะทำสีแบบนี้มันไม่ใช่สาดสีแล้วมันทำสีใหม่ทั้งคันนะหมดไปกี่หมื่น โอ้ยต่อให้หาอู่ถูกสุดๆนี่ก็ มันก็ต้องมี 20,000 แล้วนะ 20,000 กว่าๆด้วยคันเริ่มเทิมขนาดนี้ โอ้ทรงดีครับแล้วดูราคาเข้าไปดิ 89,000 บาทถึงแม้ว่ามันจะเป็นแวนตัวเล็กสุดเขาเรียกตัวขับ2ตัวเตี้ยนะครับไม่ใช่ตัวออฟโรดไม่ใช่ตัวท็อปสุดของมันแต่ คืออายุอานามมันผ่านมาขนาดนี้ไม่ต้องไปดูโปรไฟล์ตรงนั้นมากก็ได้ เอานะปัจจุบันเนี่ยมันเขาดูแลมันมาแบบ ดูดิดูข้างในดิ เก็บงานใหม่หมดทั้งคันเลยเว้ยเฮ้ย เกียร์ธรรมดาขับ2ยิ่งง่ายเข้าไปใหญ่นะผมว่า ไอ้ประเภทจะเอาขับ4ขับ4ในชีวิตจริงได้ขับเหรอ ไม่ได้ขับหรอกนอกจากไม่ได้ขับแล้วจะต้องมานั่งดูแลมันอีกนะ เปลี่ยนเฟืองท้ายดูแลไม่ใช้เดี๋ยวมันพังมันล็อก นี่คันนี้มัน เก็บงานกิฟไม่รู้แหละว่าอดีตมันจะเคยเป็นอะไรมานะจะเป็นรถซิ่งหรือเปล่าอันนี้ที่ผมไม่รู้นะ หรืออะไรอ่ะก็เก็บงานมาโอ้โหสุดแล้วนะครับ <laughs> รถแวน โอ้เบาะหลังเอนเป็นรถหรูแคมรี่เลยเว้ยเฮ้ย คือใช้งานครบทุกมิตินะครับเป็นรถแวน 89,000 บาททำสีให้แล้วจัดทรงให้แล้วล้อแม็กให้แล้วโอ้สีกับล้อแม็กนี่ก็เท่ากับราคาตลาดรถแล้วบ้าง <laughs> โอ้ ไม่คิดมากจัดไปนะครับคันนี้ยังไงก็คุ้มนะฮะ 89,000 บาท มันจะเหลือรอท่านหรือเปล่าแหละขอให้โชคดีครับ